ครับ ส่วนทางสวนที่ให้อาหารน้องๆ นะครับ ปลาคาร์ฟนะครับ ก็เป็นบ่อขนาดเล็กนะครับ ขนาด 7 ตันนะฮะ ส่วนอาหารที่ให้ก็เป็นฮิการิ ซากิฮิการินะครับ ชนิดเม็ดจมนะฮะ ตัวนี้ ก็มารอกินนะครับ เพราะว่าก็ให้เป็นเม็ดจมนะครับ เขาจะกินดีกว่าเม็ดลอยนะครับ ก็ปลายังเล็กอยู่ครับ เป็นไซส์โตไซส์ครับ ขนาดไม่เกิน 30 เซนติเมตรนะครับ ก็อยู่ที่ 25 ถึง 27 แล้วก็มี 30 หนึ่งตัวนะครับ นะฮะ มาก็เป็นซังเก้ แล้วก็โคฮากุนะครับ แล้วก็อีกโคฮากุอีกสองตัวยังไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็ส่วนอีกตัวนะครับ ตัวนึงก็เป็นโชว่าของค่ายอิซ่านะครับ ก็ที่เหลือก็เป็นปลามาจากซาไกทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีโอกาตะมาแกมเขาอยู่หนึ่งตัวนะครับ ผมเห็นเพื่อนๆ นะครับ ที่เขาให้ซากิฮิการิแล้วปลามัน up size ขึ้นดี แล้วก็ขนาด body ดีด้วย แล้วผมก็เลยเปลี่ยนมาให้ซากิฮิการินะครับ เขาจะกินดีนะครับทีนี้ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือบ่อผมเป็นบ่อแดดครับ บ่อร้อนพอสมควรนะฮะ ก็พยายามปรับเรื่องอุณหภูมิอยู่นะครับ นะฮะ มันก็ยังตื่นๆ อยู่ เพราะว่าผมตักเขาขึ้นมาวัดไซส์แล้วทีนี้ปลามันก็เลยกลัวคนนะครับ เดี๋ยวให้รอปลานำฝูงมาลงก่อนนะครับ เพราะว่าเอาไว้ข้างในอีกสองตัวนะครับ ที่รอกักโรคอยู่นะครับ อันนี้ก็มาจากไพศาลนะครับ เป็นปลาของซาไกเช่นกันนะฮะ ก็ลองเลี้ยงดูนะครับ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน นะครับ ภาพโดยรวมของบ่อนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ น้ำตกไหลลงมานะครับ ก็จะมีตุ๊กตา แล้วก็มีมอสที่เป็นมอสจริงนะครับ มอสหินตัวนี้เป็นมอสจริงนะฮะ ส่วนไม้ที่แต่งก็เป็นพวกไม้ญี่ปุ่นนะครับ จตุใบ เอล์ม แล้วก็เมเปิล แล้วก็แบล็คพายนะครับ ส่วนต้นนี้ที่เห็นก็เป็นสนใบพายนะครับ ครับ ก็รอให้เขาโตนะครับ น่าจะเต็มบ่อพอดีนะครับ เพราะว่าที่ลงไว้ก็คือเก้าตัวนะครับ แต่จริงๆ ถ้าหลักๆ ก็น่าจะประมาณ 5 ถึง 6 ตัวนะครับ สำหรับบ่อขนาดเล็ก